ยินดีต้อนรับสู่6หมดเลย ผมเอ็มนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์เราจะไปกินอาหารที่อยู่ข้างๆสามย่านมิตรทาวน์กันนะครับ คือ ตลาดสามย่านเราจะไปดูกันนะฮะว่าตลาดสามย่านหรือถนนจุฬานี้ มีอะไรน่ากินบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับผม ดูแล้วทุกคนแถวนี้มันมีร้านหนึ่ง ที่แบบขึ้นชื่อมากนะฮะในตลาดสามย่านก็คือสเต็ก นี่เอง แล้วจานนี้มันจานเบิ่มมากนะเราจะไปดูกันว่าราคาถูกที่เราจะกินกันราคาเท่าไหร่แล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม เลยครับผมเลยครับผม ทุกคนในที่สุดเราก็ถึงตลาดสามย่านแล้ว โอเคเพื่อเป็นการไม่รอช้าเราจะไปกันเลยครับผม เอาละทุกคนครับ ตอนนี้สเต็กมาถึงแล้วนะฮะ แล้วเราก็สั่งเรียบร้อยแล้วนะในมูลค่า เท่าไหร่วะ300 กว่าบาท
40 บาท
นะครับ ถ้า อยากรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ กล้องแผ่นมาเลยครับ โอ้โห จานเท่าบ้านนะครับ คือเอาจานนี้ไปติดกับ หลังคาที่บ้านได้เลย นี่คือต่อทีวีดิจิตอลได้เลยนะฮะทำไปเล่นไป เอาละเราจะมาดูแต่ละชิ้นนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ เริ่มที่อันไหนดีตากล้องอันไหนดี
เออไอบนสุดอะที่เป็นกระดูกอะ
เนี่ยอันนี้คือ pork chop นะครับ เราจะค่อยๆแลกกันเพราะว่ากินกับตากล้องเดี๋ยวให้ตากล้องกินทีหลังนะ นี่ราดซอสอันนี้เลย อร่อยมากใช้ได้เลยตัว pork chop นะครับถัดไปเอาอันไหนต่อดีเอาเบคอนแล้วกัน นี่เบคอน ชี้ดูโอ้โห มันเกินไปอร่อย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 อยู่อันไหนต่อดีสปาเกตตี้อ่ะ ก็คือสปาเกตตี้นี่เอง ร้อนๆอร่อยอร่อยได้อยู่ได้อยู่เอาอันนี้ต่อไปตากล้องนี่หิวแล้วแน่นอน อันนี้จำไม่ได้ว่าเป็นอะไรแต่มีซอสด้วย
กระดองเบอร์กระดองเบอร์
กระดองเบอร์หมูกระดองเบอร์ทีมงานบอกมา กินแล้ว ร้อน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  ไม่มันจนเกินไป ชอบอันนี้เอ็มชอบมากเลย ต่อไปอันนี้เฟรนช์ฟราย ก็คือเป็นไฟนี่เองต่อไปสุดท้ายครับ กับสุดท้ายผักเดี๋ยวเราก็ได้ทานผักนี่คือ ทุกร้านเขามีกัน อันนี้คืออะไรนะก๊อต
น่าจะปลาทอดนะ
เอาไก่阿拉สก้าถ้าจำไม่ผิดนะไม่รู้ถ้าผิดขออภัยนะฮะทีมงานทุกคนคนดูด้วย
อ๋อ อ๋อ ไก่ละก้าเหรอ
น่าเป็นไก่阿拉สก้านะ นี่มีจิ้มชีสหน่อยนึง ชอบโดยรวม ชอบผมชอบมากเลย โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้ ตากล้องเริ่มหิวแล้วตากล้องชื่อก๊อตนะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดู โอเคถ้าพร้อมแล้ว พอสก่อนแล้วก็เดี๋ยวมากินด้วยกันครับ
ซอสมะขาม
มะเขือความห้าม มีไส้กรอกด้วยนะ ชีสยืดๆท่านผู้ชม
1 hour later.
เอาละทุกคนตอนนี้ผมก็กินหมดเกลี้ยงแล้วนะครับกับทีมงานแผ่นกล้องมาเลยครับ อาหารเกลี้ยงไอ้ถามว่าทำไมเหลือผักอ๋อพวกเราสองคนไม่ค่อยกินผักนะฮะไม่ต้องตกใจไปเอาเป็นว่าเนื้อแทบจะเกลี้ยงแล้วโอเคหลังจากนี้เราก็จะมาเช็คบิลกันนะครับแล้วเราก็ค่อยมาสรุปอีกทีว่าทีมงานเนี่ย หมดไปกี่บาทครับผม
A few moments later.
ทุกคนครับผมกับก้อยก็เช็คบิลเรียบร้อยแล้วครับนี้เราหมดไปแค่360 บาทเท่านั้นเองนะฮะกับสเต็กจานดาวเทียมแล้วก็น้ำเปล่าอีก1ขวดนะฮะใครว่างๆก็มาลองได้นะฮะที่ร้านอ้วนผอมสเต็กในตลาดสามย่านแห่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมกับโป๊ต้องลาไปก่อนถ้าใครชอบกดไลค์นะฮะหรืออยากให้เราทำอะไรก็บอก ข้างล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา6หมดเลยนะครับสำหรับวันนี้เราไปก่อนนะครับ See you.
ปูน